เอาละครับกราบสวัสดีนะครับกับเพื่อนๆนะครับที่หลงเข้ามาดูกันในตอนนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน One Piece Pirate Warriors ภาคที่ 4 นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วน ล่าสมบัตินะครับเราก็อยู่ในระดับโลกใหม่นั่นเองเรามาอยู่ใน โหมดล่าค่าหัว จากตอนที่แล้วนะครับ ก็เล่นสมูทตี้ไปรอบนี้เราก็จะมาเป็นแคร็กเกอร์นั่นเองนะครับ ในโหมด นี้ก็เล่นไปแล้วนะครับ level max แล้วเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่าง level max แล้ว ก็มีอะไรบ้างก็ มาดูกันเลยแล้วกันนะครับ
一つ叩くと二つに増える。
เสียงเท่ ซึ่ง ขอดูทักษะก่อน ทักษะ นักสะสมเหรียญ ปั้นความยักษ์ ระเบิดพลังโอเคถ้าไม่ตายก็มีประมาณนี้นะครับ ดูไป พอได้เดินไปได้ ตอนนี้ก็ล่าค่าหัวครับ ให้ค่าหัว 5,000 ล้าน มาดูกันว่าแคร็กเกอร์เราจะโหดระดับไหนนะครับ
すぐに終わらせてやる。
すぐに消し。
กี่ step เนี่ย 4 6 8 8 step step พิเศษมี7สเต็ป6ไอ้ พลังปีศาจของแคร็กเกอร์ก็คือขนมบิสกิต เฮ้ย นี่ กระแทก ระเบิดพลัง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหโดนจับ ทำอะไรโอ้ยจับอีกแล้ว เฮ้ย โลกใหม่มันระดับนี้เลยเหรออยู่ดีๆก็มีตัวละครที่จับเราได้ เพิ่มแขน นี่ ฟันไป2ครั้ง คุยกันข้างบน โอ้โห แคร็กเกอร์นี่เป็น จากที่ผมดูแล้วจะเป็นพวกสายที่แบบ ตีเฉพาะคนนะไม่ใช่ตีแบบจำนวนกว้างแบบสมูทตี้นะ โอ้ย ขึ้นแบบ โอ้โห ติดมุมแล้วจ้า
その度胸は認めてやる。
3 4
何人倒れようと
แทงแทง
俺には関わりのないことだ。
ไปไปเสีย เสร็จไปแล้วคนหนึ่งล่าค่าหัว ล่าค่าหัว
遊んでいる暇はないんだよ。
แค่มีฮอกตัวเดียวก็ลำบากแล้วเลือดไปครึ่งหลอดแล้วเนี่ย ไม่มีเพิ่มเลือดแบบสมูทตี้ด้วยจะแพ้ไหมเนี่ย ปึ๊บ มา ระเบิดพลังอีกรอบ
見せてやろう。
นี่ ซัมมอนซัมมอน
蹴りをつける。
กี่ตัวนี่5ตัว โอ้โห พี่เน้นจำนวนคนคุยกันข้างบน นี่ คุยกันข้างบนโอ้ยหนวดขาวหนวดขาวหนวดขาว จะไหวไหมเนี่ยหนวดขาวเนี่ย นี่ หยุดก่อน
楽にしてやる。
誰も俺の邪魔をするな。
ใช้ท่าไม่ตายเพื่อหยุดการโจมตีครับ ไอ้ ไม่ต้องให้เกาะแตกก็ได้โอ้ยเลือดเดืองแล้วจ้า เกาะแตกไปดิ อย่าชาร์จอย่าชาร์จ นี่ ซัมมอนซัมมอนซัมมอน ตัวละครลอยตัวละครลอย เหมือนผมจะไม่ไหววะ ถ้ามีเพิ่มเลือดแบบสมูทตี้น่าจะพอไหวอยู่ ไปเลยแคคเกอร์ไปบิสกิตพูดผิด ยา หลบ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  หลบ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  นี่ เฮ้ย เฮ้ย
楽にしてやる。
ฟันมันซะ เพิ่มแขน หกแขน นี่ เนี่ย โอ้ย โอ้ย หนวดขาวอันตราย เกาะแบบแข็งมากๆโอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหนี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 ขอหนี โอ้โห โอ้โหขอเลือดจ้า เลือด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  หาเลือดก่อน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหนวดขาวโหดเกิน ลุยก็ลุยเลยลุยไปแล้ว ไม่ยุ่งแล้วหาเลือดก่อนโอ้โหคอโคได ฝั่งคอโคไดเอาไงดี
見せてやろう。
ลองดู
俺を誰だ
อย่าแปลงร่างเป็น โลเกีย ต้องตีต่อเนื่อง โอ้ยยังต่อเนื่องไม่พอ ต้องใส่โลเกียนี่เราจะทลายเกาะมันยากนะ ต้อง อย่าใช้ จำนวน skill พ่วงคุยกันข้างบน โอ้โหแปลงอีกแล้ว กูจะตายแล้วเนี่ย จะตามมาจัง กูตายกูตายโอเคจบแล้วจบแล้วจบแล้วทุกอย่างจบแล้ว อุ้ย ต้นไม้กับบังอุ้ย อย่าตามมา บิสกิต ไปเลย ไม่มีกล่องไม่มีอะไรเลยเหรอ ตายแล้วหาเลือด โอ้ย กูยังเป็นโลเกียอยู่นั่น เมื่อไหร่พลังจะหมด เมื่อไหร่จะหมด เมื่อไหร่จะหมด อย่านะโอ้ยหมดแล้วหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้ว
楽にしてやる。
ซัมมอน นี่ นี่ ตายตายคุณนี่ตาย เออ เฮ้ย นี่เออนั่นแหละ ส้ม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  ส้มส้มส้มเพิ่มเลือดเออนิดนึงก็ยังดี บาร์บีคิว บาร์บีคิว ระเบิดพลัง ตีกระแทกกระแทก สเต็ป2ตรงนี้ตรงนี้ คุยกันข้างบน4สเต็ป5แทง บนอากาศมี5สเต็ปเว้ย ฟันฟันฟัน ลงมานั่นแหละ
楽にしてやる。
อัญเชิญ6ดาบ กระแทก ฟันนี่หว่าไม่ใช่กระแทก คุยกันข้างบน เอาไปกินอีกรอบ
楽にしてやる。
6ดาบ เดี๋ยวจะเคลียร์ตรงนี้ได้นะ พากันมาเรื่อยๆเลย บาร์บีคิวบาร์บีคิวเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด อย่า ใจเย็นๆใจเย็นๆ มา ซัมมอนซัมมอนซัมมอน5ตัว ยังไงล่ะกองทัพบิสกิต เราไม่ต้องไปยุ่งกับตัวอื่นแล้วเราอยู่แถวๆนี้แหละเคลียร์พวกตัวเล็กๆไป
弱すぎだろ。
อี ข้างหลัง ชาร์จชาร์จ บิสกิตกระแทกมันไปแซ่ลูกพ่อ 4 5สเต็ปที่5ระเบิดพลัง มีแต่ท่าซัมมอนเลย มีท่าแทงด้วยโอ้เจ๋ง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  ซัมมอนบิสกิตรัวๆบิสกิต รัวๆกระแทกมันเลย ร้อย อย่างนี้แหละเรามีเขตแดนเป็นของตัวเองแล้วหนึ่ง ติดมุมไว้มันติดมุมไว้ ไปใครมา ใครมาจ๊ะ อยู่ตรงข้างบน นี่บิสกิตบิสกิต3ตัวทิ่มลงพื้น เสร็จไปแล้ว อ่ะข้ามไปไอตัวที่อยู่ตรงนั้นมาใครกัน ใครเอ่ยเขาดูหน่อยใครเอ่ย อยู่ตรงนั้น คาตาคุริ พี่ชาย ซัมมอน นี่ 2,000 ตัวแล้ว
無限に生まれるビスケット兵の前にひれ伏すがいい。
1000人もやっちまうとは。
ก็
新しい時代を生き抜く力はありそうだな。そう荒ぶるな。
เอาแปลงเลยเราก็แปลงด้วย นี่สกัด
今相手して。
6ดาบ โดนไหมเฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่นิดนึง
最強の座をかけて俺と勝負してくれ。
คุยกันข้างบน บิสกิตบิสกิต เกาะมาไวจังวะครับตะคุริ ซัมมอนซัมมอนซัมมอน เฮ้ย อย่า อย่าแปลงร่างตอนนี้อย่าแปลงร่างตอนนี้เกาะมัน unlimited
楽にしてやる。
ไอ้ เรียบร้อยคาตาคุริไปแล้ว อยากได้ส้ม อยากได้ของเพิ่มเลือด มีไหม นี่ไง ส้ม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  ส้มส้มส้ม
順当に進んでいるらしい。
นี่เป็น500อันนี้ก็ส้มโอเค
たまによ。
แบกทำไมหินแบกขึ้นมาทำไม เอ้ย โอ้โห คิดกับรอจะตายแล้ว ตรงกลางไม่อยากไปเลยวะ หนวดขาวอ่ะ มันมาสู้กับหนวดขาวนี่เองดู เขาจะมองแล้วหนวดขาวจะมองแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า นี่ หนวดขาวเสร็จแล้วหนวดขาวเสร็จแล้ว เออ
人は俺を死の外科医という。
หกดาบหกดาบ ดาบ ไม่ติดว่าอยู่ทำไมมันนานนะ ตัวเองล้ม ฟันฟัน คอมโบ3สเต็ปกากาด เอ้ยซัมมอนซัมมอน นักสู้สายซัมมอน บิสกิต ฟัน เฉียดสีเหลืองมาอีกแล้ว ของทัพที่3เออจะตายจะตายเดี๋ยวส้ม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  อย่าเพิ่งมาดิอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา ซัมมอน ฟัน ไม่เป็นไรวะ มีเกาะอยู่นี่ อืม เลือกฟันเฉพาะส่วน ส้ม2เพิ่มเลือด 1,000 บาร์บีคิว บวกเลือด 3,000 นี่ skill มันช้าเว้ยแคคเกอร์ เออ โอ้ โอ้ย อะไรกับกิกะไปหมดเลย อ่ะระเบิดพลังลุยมันเลย อ่า สเต็ปที่6นี่กองทัพบิสกิตอัดกระแทก เอาไปกินอีกรอบ4ตัว นี่ละฮะ เออ ทำไมตีแรงจัง ใจเย็น ใจเย็น ซัมมอน ซัมมอน ซัมมอน5ตัว นี่ เหมือนจะแรงนะ แต่ไม่ค่อยมีอะไรเลย
俺のビスケットお気に召したか？
その度胸は認めてやる。
ส้ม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  อย่าพึ่ง ขอส้มหน่อยจ้า ขอส้มหน่อย จะตายแล้วเนี่ย
楽にしてやる。
6ดาบใครมาอีก ส้ม โอเค ซัมมอน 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 เอาตัวอื่นไปไหนหมด เอาอยู่ข้างบน เอาทำไมมีน้อย เราไปเขตสีเหลืองดีกว่าไอ้พวกนี้มันมาเยอะเกินไปละ อ่ะ สเต็ปที่7โอ้โห มีรอบทิศทางสเต็ป4ระเบิดพลัง
見せてやろう。
จะดูตรงกลางกันตรงนั้นใคร ระเบิดพลังสกัด ไฟ พลังไฟใครวะ S S โลเกีย ฉันเกลียดพวกโลเกีย
四皇の部下同士で勝負といこう。
เพราะมัน แปลงร่างแล้ว ทำลายเกาะยาก
ケリをつける。
โอ้ยคิดกับรอจะตายแล้วนั่น เออหก
楽にしてやる。
แขน หกแขนหกแขน ฟันมันฟันมัน ไม่ตายเอาให้ตาย โอ้มันแปลงร่างแล้ว yes มันแปลงร่างแล้ว อันนี้ก็จะตายแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ย กองมีกองไหม
邪魔をするな。
เอาจะตายแล้วจ้า ทำไมดีเนี่ย
頑張っても勝てないやつがいると知ることが真の成長というものだ。
เยอะเกินเยอะเกิน
大げさな戦いぶりだが
ส้ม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 
悪くはねえ。あれを無双というならそうなんだ。
บากด้วยรอบนี้มันเพิ่มเลือด
たまによ。
โลกใหม่โจมตีแรงมาก หกแขน ยังเป็นโลเกียอยู่หรือเปล่า โอ้ย แดงอีกแล้วเลือดแดงอีกแล้ว ฟันมัน เรียบร้อย เนื้อโอ้โหได้ก้อนเนื้อน้ำตาจะไหล แทงแทง
さーて、ドイツの寿命を抜いてやろうかね。
บิ๊กมัม ไม่ขอยุ่งนะบิ๊กมัมโอ้โหรอกูจะไปแล้ว เลือดจำหลอดแล้ว สุดหลอดแล้วนั่น จำปอกแกบอกง่อง
俺が言ってやる。
มีก้อนเนื้ออยู่นี่จำไว้มีก้อนเนื้ออยู่ตรงนี้
俺が行く。誰も邪魔はするな。
ไหนนะ เปโลสเปโลเปโลสเปโลพี่ใหญ่ พี่ใหญ่สุด โอ้ย
楽にしてやる。
แปลงร่างเลย เออทั้งเปโลสเปโลทั้งไอ้พวก ตัวละครประกอบ เออ เมื่อไรจะถึง 5,000 เนี่ย อีก500 ล้าน แปลงร่าง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ระเบิดพลังได้นะเนี่ยโอ้โห เกินไปเกินไป ไหน โอ้ยอะไร โอ้ยบิสกิตบัง ฟัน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 
終わりか。
ซัมมอนซัมมอนซัมมอน เร็วเราจะชนะแล้วเราจะชนะแล้วแป๊บเดียว คิดก็จะตายอ่ะ เพื่อความปลอดภัยอยู่ในบิสกิตสักพัก มันถึกจังเว้ยไอเขตแดนก็เคลียร์ยากเหลือเกิน โอ้โหกระเด็น ส้มส้มส้ม เนื้อเราจะเพิ่งไปเอา ก้อนเนื้อใหญ่เราจะเพิ่งไปเอา เราจะเป็นจริงๆ คิดจะไปแล้ว โอ้คิดจะตายคิดจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยคิดช่วยคิดโอ้ยโอ้ยอย่าขวางทางพี่ เอาก้อนเนื้อก่อน แล้วก็กลับ ข้ามสะพานตรงนี้ ลงไป ช่วยคิด15 วิทันไหมเนี่ย เฮ้ย บาร์โทเมโอ กด ช่วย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  ช่วยกดตัวไหน ช่วยกดตัวไหน
四皇の部下同士で勝負といこう。
มีอะไรก็อัดไปเลย บาร์โทเมโอก็จะตายแล้วนะ เอ้ยบิ๊กคือมัม เออ เอ้ย โอ้มีเบอร์เจด้วยเหรอนึกว่าลูกกระจอก
やってやろうじゃねえ。
เอ้ย โอ้ยไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยบิ๊กมัมคนเดียวไหวไหมเนี่ย เออ โอ้ยชนะแล้วโอ้ย ทุลักทุเล เราจะชนะได้ โอ้โหเวลา 23 นาที
痛快だったぞ。
โอ้ย ใช้เวลาไปนานมาก โอเคครับกับนะแคคเกอร์ครับโดยรวมนะครับ ก็นะ combo มี 7 step นะ combo กลางอากาศมี 5 step ส่วนเรื่องพลังโจมตีเนี่ยผมว่า โจมตีเบานะแคคเกอร์เนี่ย นะทาง DLC ก็ปรับปรุงหน่อยนะ เรื่อง อะไร บิสกิตนะที่พุ่งออกมานะที่เป็นพวกตัวกระแทกเนี่ย damage ไม่ค่อยรุนแรงนะครับสำหรับผมนะ ในโลกใหม่น่าจะให้มัน อย่างน้อยก็ทลายเกาะง่ายๆหน่อยสักนิดนึงนะ โอเคครับโดยรวมก็นะน่าเล่นอยู่นะแคคเกอร์แต่ว่า ไม่เล่นจะดีกว่านะสำหรับผมนะเป็นตัวที่เล่นแล้วน่าหงุดหงิดนิดนึงนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับแล้วก็ ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนครับที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะครับตัวละครน่าจะเป็นจัสนั่นเองครับ นะครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ